3 เคล็ดลับจับอะไรก็เป็นเงิน คือความลับที่ครูได้ทดลองกับตัวเอง จนประสบความสำเร็จทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ไม่ว่าจะจับธุรกิจอะไรธุรกิจนั้นก็ทำเงินให้ วันนี้จะมาให้ความลับที่ไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อน จะมาให้คนที่ติดตามอยู่ในเพจเอาไปใช้ปรับใช้นะ 3 เคล็ดลับที่จะทำให้คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับที่ 1 คือความเชื่อ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรขอให้คุณทำมันด้วยความเชื่อ ความเชื่อนั้นจะต้องเกิดแบบเชื่อที่ว่าก็คือมันจะต้องเกิดแบบแวบแรกขึ้นมาเลย เมื่อคุณเห็นธุรกิจอะไรหรือเห็นใครทำอะไร แล้วประสบความสำเร็จแล้วใจคุณก็คิดว่าฉันก็ทำได้เหมือนเขา นั่นแหละมันคือความเชื่อที่แวบเข้ามา ความเชื่อนี้มันจะเป็นความเชื่อที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของตัวเราเอง ความเชื่อโดยที่ไม่ต้องฝืน นั่นแหละที่เราเรียกว่าความเชื่อโดยธรรมชาติ ทุกอย่างที่คุณเห็นไม่ว่าคุณต้องการอะไร มันจะผุดความเชื่อนี้ขึ้นมาในหัวว่าฉันก็ทำได้เช่นเดียวกัน ฉันก็มีความสามารถ ฉันก็ทำได้ นั่นแหละมันคือความเชื่อที่อยู่ภายใต้จิตสำนึกของเรา และข้อ 2 นั่นก็คือการตลาด หัวใจของความสำเร็จ หัวใจของการที่ว่าเราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินในสิ่งที่เราทำนั่นคือ คนเห็นสินค้าของเรามากน้อยแค่ไหน การตลาดของเราต้องดี การตลาดจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำ บิลเกตเคยบอกไว้ว่าถ้าเขาเหลือเงินก้อนสุดท้าย เขาจะเอาเงินนั้นไปทำการตลาดให้กับสิ่งที่เขาทำอยู่ เพราะฉะนั้นการตลาดคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณสินค้าของคุณ หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ มันจะสร้างรายได้ให้คุณหรือเปล่า การตลาดคือสิ่งสำคัญ คุณจะต้องทำการตลาดให้ถึง และข้อ 3 ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทำไมข้อนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ในการทำอะไรบางอย่าง จุดที่ยากที่สุดคือจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดที่จะทำให้เราล้มเลิกได้ง่ายที่สุด นั่นก็คือจุดเริ่มต้น ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นทำอะไร ตอนแรกมันจะดูยากเสมอ แล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะสำเร็จ มันคือบททดสอบความเชื่อของคุณนั่นเอง ถ้าวกกลับมาข้อ 3 ก็คือข้อ 1 นั่นเอง มันคือบททดสอบความเชื่อของเรานั่นเอง ถ้าคุณยังคงความเชื่อของคุณไว้ได้ แม้ในยามที่คุณมองไปแล้วดูเหมือนว่ามันไม่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือมันไม่มีโอกาสที่จะทำเงินได้ หรือมันดูยากเหลือเกิน แต่คุณยังคงความเชื่อนั้นไว้ แล้วก็ทำมันต่อไป ก้าวเดินต่อไป ผ่านจุดที่ยากลำบาก นั่นแหละคือบทพิสูจน์ว่าคุณเชื่อมั่นตัวเองมากขนาดไหน คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสำเร็จขนาดไหน สิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญมาก ข้อ 1 กับข้อ 3 เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองแบบ 100% ถึงแม้ในวันที่คุณมองไปแล้วมันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันเลยว่าคุณจะสำเร็จ เป็นหลักฐานเลยว่าคุณจะสำเร็จ หรือคุณจะคว้าเงินได้ แต่จิตใจคุณยังเชื่อมั่นในความสามารถ จิตใจคุณยังเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณเดิน แม้ว่ามองไปแล้วมันไม่มีอะไรที่จะปรากฏให้คุณเห็นว่าโอกาสที่จะสำเร็จ แต่คุณไม่ยอมแพ้อะพูดง่ายๆก็คือคุณไม่ยอมแพ้ คุณยังเดินหน้าต่อไป นี่แหละคือ 3 คุณสมบัติ 3 เคล็ดลับที่จะทำให้คุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจำไว้ว่าโลกเราใบนี้มันมีสองด้าน มันมีด้านที่เรามองเห็นกับด้านที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นความเชื่อมันคือด้านที่มองไม่เห็น ถ้าคุณอยากทำอะไรและประสบความสำเร็จจงเชื่อมั่นแบบสุดหัวใจว่าคุณก็สามารถทำได้ เชื่อมั่นแม้ในยามที่มันดูว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ คุณก็ยังเชื่อมั่นว่าคุณมาถูกทาง และนี่แหละคือคุณสมบัติของคนที่ทำอะไรก็จะประสบความ